ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรบ้านนาเจรียน และได้เสด็จทอดพระเนตรศูนย์อพยพโอตราว มีพระราชดำริจะฟื้นฟูและพัฒนาสภาพแวดล้อม โดยให้ปลูกป่าบริเวณศูนย์อพยพโอตราวทั้งหมด และทรงรับบ้านนาเจรียน ตำบลปือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมโครงการพัฒนาสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมกับพระราชทานนามว่า โครงการทับทิมสยาม ศูนย์หก โครงการทับทิมสยาม ศูนย์หก จังหวัดศรีสะเกษ ได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง งานธนาคารอาหารชุมชน สอง งานรวบรวมและขยายพันธุ์ไม้ป่าเพื่อสนับสนุนชุมชน สาม งานสาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยีและการใช้ประโยชน์ และ สี่ งานส่งเสริมประชาสัมพันธ์และงานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรืองานขยายผลสู่ชุมชน ทางโครงการได้มีผลงานสำคัญ โดยส่งเสริมการปลูกหวายของเกษตรกรในพื้นที่ทำกิน ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมประชาสัมพันธ์และงานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรืองานขยายผลสู่ชุมชน โดยมีเกษตรกรนายไพลิน สิทธิสร ได้ดำเนินการในพื้นที่เขตอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวน ห้า ไร่ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมระยะเวลา หก ปี โครงการทับทิมสยาม ศูนย์หก จังหวัดศรีสะเกษ ได้สนับสนุนกล้าหวายจำนวน สองพัน กล้า ปลูกหวายเสริมในพื้นที่ยางพารา โดยผลผลิตที่ได้รับณปัจจุบัน เฉลี่ย หนึ่ง ต้นต่อ หนึ่ง กิโลกรัมต่อปี หรือ สองพัน กิโลกรัมต่อ ห้า ไร่ และได้จัดกิจกรรมครูป่าไม้ที่โรงเรียนทับทิมสยาม ศูนย์หก ทั้งนี้ทางโครงการจึงได้สนองงานตามพระราชดำริของพระองค์ท่านต่อไป